กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนทุกท่านนะครับ มื้อนี้ลุงหลอด FC มาสรุปผลบั้งไฟบ้านผีผ่วนนะครับ วันที่ 26 มีนาคม 2567 นะครับผม บั้งที่ 1 นครเขื่องใน 270 คะแนน ไม่ผ่านนะครับผม บั้งที่ 2 ชาอัมพรออกล่มไปทางเปหายนะครับผม บั้งไฟไปไกลนะครับ ไปตกบ้านสังปีนะครับ <laughs> บั้งที่ 3 กุ้งเจริญทรัพย์ก็ออกล่มนะครับ บั้งไฟไปตกแถวใดก็บ่แน่ใจนะครับ หายคือกันครับ ฟ้ามันหลัวครับ มื้อนี้ถ้าออกล่มแล้วโอกาสหายสูงครับ บั้งที่ 3 จันดีเบิกฟ้า 138 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 4 โกวิดเบิกฟ้าบวก 3 อันตราย 400 คะแนนผ่านพอดีนะครับผม ผ่าน 400 พอดีผ่านนะครับ บั้งที่ 6 ปัญจรัตน์ 88 นะครับผม 405 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 7 โกแก่นะครับ ออกสิล่มน้อยๆ นะครับผม 350 คะแนนจาวนะครับ ออกล่มนะครับ บั้งที่ 8 น้องเปียโนนะครับ วงเล็บเบนนำชัยครับ บวกเบนนำชัยนะครับ หลังจากพาทาเสียทีมา 2 มื้อ มื้อนี้มาแก้มือมื้อที่ 3 440 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 9 ส.ราชวงศ์ 423 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 10 เฮียน้องสั่งลุยบวกเขยวังหิน 400 พอดีผ่านครับ บั้งที่ 11 แอดเทวดา 400 พอดีผ่านครับ บั้งที่ 12 ชัยเมฆาหายจาวครับ บั้งที่ 13 วุฒิชัยเบิกฟ้า 190 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 14 ทองภักดีพี่ลี่หายครับ บั้งที่ 15 ไพสีทอง 365 คะแนนจาวครับ บั้งที่ 16 แกแดเบิกฟ้า 380 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 17 ส.บุญโฮมบ่แตกได้หลาย ได้ 375 คะแนนผ่านครับ บั้งสุดท้ายสายลุงยุคใหม่เฮาก็จบไปเมื่อกี้ 315 คะแนนผ่านนะครับผม ราคาน่าสิเพียงนี้แล้วนะครับผม ดูจากสถานการณ์นะครับ <laughs> แดงทั้งเป็นดินนะครับ มีแดงกับจาวนะครับ แค่สามบั้งเท่านั้นเอง อ่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูงครับท่าน